ทำไมไม่ได้ยินนะ ไม่เป็นไร อ๋อได้ยินละ เราศึกษาแล้วว่าเบคอนเอ็กดีเรียกแบบนี้เรียกกันเบคอนเอ็กดี ไม่คนขาวกับคนไทยคนซ้ายกับคนไทย โอเคน้องว่ายัง ดูช่องแชทมีอะไรใช่ฮะอะไร ใช่ก็ใช่ ไม่ต้อง ถ้าเป็นใครจะพูดดีก็ไม่ได้ไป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  อืม มาพอดีเลย ไวจัง โคตรเร็ว พิมพ์ได้ไงเนี่ยเบคอนเอ็กดี โอเคเบคอนเอ็กดีเราจะคุยกันที่ช่องแชท Roblox นะ บ๊ายบายเสร็จแล้วใช่ไหมแต่ขอดูข้างบนหน่อย โอเสร็จแล้วเบคอนเอ็กดีเป็นไงบ้างสนุกไหมพวกอะไรอะ ไปนั่งวัวห้าห้าทำไมข้างบนอะ สวยเกย์เหรอ <laughs> อัดคลิปอยู่ใช่ไหมพวก อัดอยู่ใช่ไหมพวก อัดอยู่ใช่ไหมพวก เออ ตรงนี้ ยังไม่ปิด เอาอะไรเนี่ย เอายังไม่จบอีกเหรอ เอาอีกละ เอาด้วย เออ อยู่ด้วย โอ้เสียงโคตรดัง บางทีเราอาจจะได้ยิน แค่ไอเนี่ย เต้นเฉยๆก็ได้ สงสัยจะใช่ละ Good morning
D J plays songs to my heart, the wind in my hair makes your eyes shine bright, and I lose myself in the thrill of the night.
บอกเลยโคตรร้อนตอนนี้
The heat of the engine sets me on fire, you know. I'm tired
เขาน่าจะกำลังอัดอยู่ มั้งเออมั้ง ขอบคุณสำหรับคำตอบพวก
When you're by my side, I feel the burning flame inside my heart
แค่แก้ว มีมีดด้วย
Among the stars you're going. You've got the heart of the beast, you're flying higher than we were ever dreaming. You find the
อะไรข้างบน เฮ้ยจะมาบังทำไมพวก เฮ้ยเฮ้ยจะมาบังทำไม เฮ้ยเกียร์เกียร์ <laughs> ปู ปอปลา วันนี้แล้วก็น่าจะนอนหนูใช่ไหม ใช่นอนหนูจำได้ละ นอนหนู เป็น เจ โอ เราบอกมันบล็อกบล็อกอะไรแบบง่ายๆ ลุกลุกนั่งนั่งลุกลุกนั่งนั่ง แบบนี้ สร้างเองใช่ไหมพวก เฮ้ยใช่ มีดหลบได้ไง อวตาร ว้าวว้าวว้าว รู้ละโอ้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 จะนั่งพวกจะนั่งจะนั่งเราจะนั่งเอง เออนั่งนั่งสินั่งเออนั่งนั่งนั่ง นั่ง โอ้แย่งแย่งแล้ว
Race towards the skies and find your
เต้นเต้นได้ไงเราไม่มีอะไรเลย
going. You got the heart of the beast, you're flying higher than we were ever dreaming. You find the
ชอบนี่แหละไม่ใช่ชอบ
with me, a thousand miles away from here, we're going crazy. Yeah. You got the heart of the beast, you're
ใครจะเต้นแบบนี้
we were ever dreaming. You find the
ลองสิ
Take flight, you're running with me, a
ลอง
away from here, we're going crazy.
ใช้
Yeah.
โอ้ เรียน
Blaze, oh, the scream of the engine driving me crazy now. Crazy,
ลองไม่ได้
going crazy now. Crazy, going crazy now.
นั่ง เออ เออ นั่น เออ เป็นไงอัดอยู่ใช่ไหม วูวิน อะไร ไปนั่งวัวฮ่าฮ่าอะไรข้างบน โย่สองหนึ่ง สองสอง ไม่เราจะอยู่ทีมนี้ เพราะว่าเองเป็น เพราะว่าไอ้นี่มันคือคนไทย ไอ้นั่นไม่ใช่คนไทย ลงมา ให้หมดโอ้ก็ได้ ก็ได้ก็ได้ ซึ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  ว้าฮ่าฮ่า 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 เดี๋ยวประสบการณ์มือมั่วจากคลิปที่แล้วจะไม่มีวันลืมเลย ว้าฮ่าฮ่า แปดนาทีละอี อุ้ยเดี๋ยวสิบสามนาทีก็จบคลิปละ เพราะว่าคลิปนี้เอาไว้ดองเลย อุ้ย อะไรเนี่ย ผมเป็นนักมั่วมืออาชีพ มันทำได้ไงวะนะ ผมไม่ใช่สิ่งนี้ ไม่ โอ้โหต้องจ้องไอแพดไปเลย ดีนู่น เพลงเลย เอาหนึ่งแต้มเออดี ยิวยิวออกไม่ได้ยิวยิวออกออก ยิวเดินไม่ได้ยิว ยิว ตัดไปหาตอนที่เพราะว่าเมื่อกี้ลืมอด ไปดีกว่า ตัดไปหาตอนจามัน เฮ้ยเพลงนี้มันคุ้นๆเพลงโคตรคุ้นเลย โคตรพ่อโคตรแม่คุ้นเลย โคตรคุ้นเลยโคตรพ่อ โคตรต่อ อ้าว ไปไหนซะนั่น ไปดูจุดเกิดดิมันอยู่ไหน กระต่าย เอามันอยู่นี่ จบแล้วเหรอ อะไร อะไรเนี่ย น้องอะไรอ่ะ น้องมาดูไง อืม โอเคเก้านาทีแล้ว น่าจะได้เวลาปิดคลิปละ บอกก่อน โยโย โอเค วันนี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ เพราะว่าคลิปนี้เก้านาทีแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย